ความไม่รู้เนี่ยค่ะ ความสูญเสียเนี่ยมันเยอะกว่าเสมอ ถ้าเกิดเรามาเรียนเรามารู้เนี่ยค่ะ มันปิดความเสี่ยงตรงนั้นได้
เป็นการเปิดโลกเปิดมุมมองผมมากเลยครับว่าธุรกิจขายฝากเนี่ยมันเหมาะกับทุกอาชีพ
ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้รู้
ให้หลักการและก็วิธีการเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมากครับ
ให้เราทำธุรกิจนี้ได้อย่างประสบความสำเร็จและยั่งยืนได้จริงๆค่ะ
เอ่อเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้เข้ามาเรียนกับทางโค้ชเต๊ะ
คือได้ความรู้วิธีคิดภาษีวิธีคิดค่าโอนเราสามารถคำนวณรู้ตัวเลขได้ก่อน
เป็นความรู้ที่แบบดีแน่นปลอดภัยทั้งตัวเอเจนต์ตัวทุนแล้วก็ตัวลูกค้าเอง
ก่อนหน้านี้ประมาณสักปีกว่าถึงสองปีเนี่ยครับเราก็ได้เข้ามาในวงการธุรกิจรับจำนองขายฝากแล้วนะครับก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ได้รู้
เป็นการเปิดโลกเปิดมุมมองผมมากเลยครับทำให้เราเข้าใจว่าธุรกิจขายฝากเนี่ยมันเหมาะกับทุกอาชีพ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะเจ้าของบริษัท หรือพนักงานหรือบุคคลทั่วไปที่สนใจธุรกิจขายฝาก จากการที่ผมมาสัมมนาสองวันนี้ครับผมเข้าใจกระจ่างและสามารถเอาไปทำประกอบอาชีพได้เลยครับ
ก็ได้มาเปิดมุมมองใหม่ๆนะครับได้เรียนรู้ว่าการขายฝากคืออะไรแล้วหลักการวิธีการทำยังไงครับผม
อยากจะฝากอะไรถึงกับผู้ที่สนใจที่จะเข้ามาเรียนในรอบหน้าครับ
เรียนเชิญเพื่อนๆที่อยากจะเข้ามาในธุรกิจจำนองขายฝากเนี่ยครับว่าอยากให้ศึกษาความรู้ให้ละเอียดก่อนลงมือทำมีความรู้ความเข้าใจก่อนที่เราจะลงสนาม
ความไม่รู้เนี่ยค่ะ ความสูญเสียเนี่ยมันเยอะกว่าเสมอ ถ้าเกิดเรามาเรียนเรามารู้เนี่ยค่ะ มันปิดความเสี่ยงตรงนั้นได้
โค้ชเต๊ะให้ความเป็นกันเองแล้วก็ให้ข้อมูลแบบตรงไปตรงมาให้เราทำธุรกิจนี้ได้อย่างประสบความสำเร็จและยั่งยืนได้จริงๆค่ะ
ถ้าใครนะครับอยากเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการขายฝากการจำนองคอร์สเนี้ยสองวันเนี่ยจัดหนักจัดเต็มมากครับให้หลักการและก็วิธีการเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมากครับแล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้และที่สำคัญนะครับก็คือสามารถปิดความเสี่ยงได้นะครับ
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณไม่มาคุณจะพลาดโอกาสดีๆกับเรื่องนี้มากๆเลยครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในงานประจำอยู่หรือคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือไม่ว่าคุณเป็นใครที่สนใจในธุรกิจนี้ครับถ้าได้เข้ามาสัมผัสเข้ามาเรียนรู้ครับจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ